สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับชั่วโมงคุณครูมะปรางวิชาการอ่านภาษาไทยสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเพิ่มกันอีก2สระนั่นก็คือสระแอะและก็สระแอ นักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นะคะเรามาเริ่มที่สระที่1กันเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นั่นก็คือสระแอะค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สระที่1คือสระแอะ อ่านว่าแอะ เราไปเริ่มคำที่1กันเลยนะคะคำที่1ของสัปดาห์นี้คือคำว่าแกะ เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะกอแอะอ่านว่าแกะ ต่อไปคือคำที่2ค่ะคำที่2คือคำว่าแพะ เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะพอ แอะอ่านว่าแพะ ต่อไปคือคำที่3ค่ะคำที่3ของสัปดาห์นี้คือคำว่าแทะ เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะ ทอแอะอ่านว่าแทะ ต่อไปคือคำที่4ค่ะคำที่4คือคำว่าแคะหู เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะคอแอะ แคะ หอ อู หู อ่านว่าแคะหูเก่งมากเลยค่ะเราไปเริ่มสระที่2กันเลยนะคะ นะคะต่อไปเรามาเริ่มสระที่2กันเลยนะคะสระที่2ของสัปดาห์นี้นั่นก็คือสระแอค่ะนักเรียนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยค่ะ สระที่2คือสระแออ่านว่าแอ คำที่1ของสระแอคือคำว่ากาแฟ เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะ กออากา ฟอแอแฟ อ่านว่ากาแฟ ต่อไปคือคำที่2ค่ะคำที่2คือคำว่าแบมือ เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะ บอแอ แบ มออือมือ อ่านว่าแบมือ ต่อไปคือคำที่3ค่ะคำที่3คือคำว่าดูแล เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะ ดออูดู ลอแอ แล อ่านว่าดูแล ต่อไปคือคำที่4ค่ะคำที่4คือคำว่าแพร เราไปเริ่มสะกดพร้อมกันเลยนะคะ พอแอ อ่านว่าแพร นักเรียนเก่งมากเลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้หมดแล้ว นะคะ หลังจากที่เราฝึกสะกดแล้วก็ฝึกอ่านสระแอะแล้วก็สระแอไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะมอบหมายงานให้นักเรียนทำเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือการอัดวิดีโอที่นักเรียนอ่านมานะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะอัดวิดีโอนักเรียนต้องเขียนก่อนนะคะ เขียนลงแบบฝึกหัดหรือสมุดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนแนะนำตัวเองทุกครั้งนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะถ่ายวิดีโอมานะคะ คุณครูรอชมพัฒนาการอ่านสระแอะและก็สระแอนักเรียนอยู่นะคะ ถ่ายกันมาเยอะๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย